สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ พี่กัลมาไลฟ์ตอบคำถามนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันสักประมาณ 40 นาทีค่ะ จะขอเป็นการให้ความรู้ก่อนค่ะ แล้วก็จะเป็นการตอบคำถามนะคะ สวัสดีทั้งทางเพจแล้วก็ ทาง YouTube นะคะ โอเค เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ ตอนนี้หนูปวดก้อนนมใต้รักแร้มากเลย คุณแม่คลอดนานหรือยังคะ คุณแม่วัชินีคะ คลอดนานหรือยัง ก้อนนมใต้รักแร้ หมายถึงก้อนที่รักแร้ใช่ไหมคะ กรณีที่เต้าคัดเต้าตึง ก้อนตรงนี้มันก็จะตึก มันอาจจะเป็นก้อนได้นะคะ เพราะมันเป็นเต้านมส่วนเกินที่สัมพันธ์กับเต้านมของเราเนี่ยค่ะ วิธีการคือเราต้อง เอาน้ำนมที่เต้านมเราออกค่ะ ก็คือพยายามทำเต้านมของเราให้นิ่ม และเดี๋ยวก้อนที่รักแร้เนี่ยมันจะค่อยๆยุบนะคะ ปวดมากกินพาราเซตามอลได้นะคะ ประคบร้อนอะไรนะคะ ช่วยได้ ประคบร้อนที่เต้านมเพื่อระบายน้ำนมค่ะ นมของคุณแม่ตอนนี้แข็งหรือเปล่า เพิ่งคลอดใช่ไหม จะถามก่อนว่าถ้าคลอดมานานแล้วนมไม่ได้คัดนะคะ แต่อยู่ดีมีก้อนที่รักแร้แบบนี้ อันนี้คือต้องไปหาหมอนะ ท้อง 40 สัปดาห์ยังไม่มีแววคลอด ไม่มีวี่แววคลอดจะได้ผ่าคลอดไหมนะคะ ทางการแพทย์คือตั้งครรภ์ได้ถึง 42 สัปดาห์เนาะ แต่ทีนี้ของคุณแม่ 40 สัปดาห์แล้วยังไม่คลอด คุณหมอเคยบอกไหมว่า ตัวลูกเนี่ยใหญ่ไหม สัมพันธ์กับอุ้งเชิงกรานไหมนะคะ มีแนวโน้มจะคลอดได้ไหม คุณหมอได้ประเมินหรือว่าบอกบ้างหรือยังนะคะ ช่วงนี้คุณแม่ต้องสังเกตลูกดิ้นดีๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่ท้องใหญ่ท้องแก่เนี่ย ทารกขนาดทารกมันจะเต็มท้อง ตัวใหญ่เต็มท้อง เวลาที่ลูกดิ้นเราจะไม่ค่อยรู้สึก ทำให้เราอาจจะพลาดการสังเกตที่ถูก การนับลูกดิ้นไปอะค่ะ ซึ่งจะเจอปัญหาเยอะเหมือนกันที่แบบว่าแม่ไม่ได้นับลูกดิ้นช่วงท้องแก่แล้วลูกเสียชีวิตในครรภ์น่ะก็มี อันนี้ลองต้องตั้งใจนับค่ะ ให้ได้วันละ10ครั้งเนาะ สังเกตลูกดิ้นนะคะ แล้วก็ไปฝากครรภ์ตามนัด ตอนนี้คุณหมอจะนัดฝากทุก1สัปดาห์เนาะ ก็ให้ไปฝากทำนัด ถ้าลูกดิ้นน้อย ไม่ดิ้น ต้องรีบไปโรงพยาบาล เพราะปัญหาอย่างหนึ่งถ้าอายุครรภ์เยอะๆ สิ่งที่เรากลัวนะคะ คือเรื่องของภาวะรกเสื่อม ซึ่งรกเนี่ยมันเป็นตัวให้ออกซิเจนให้อาหารกับลูก เมื่อไหร่ถ้ารกเสื่อมนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะขาดพวกออกซิเจน ขาดอาหาร ก็จะเสียชีวิตได้ ดังนั้นคุณแม่ แต่ว่าทางการแพทย์คือตั้งครรภ์ได้ถึง 42 สัปดาห์นึกออกไหม แต่ว่าเราเป็นแม่อยู่กับลูกที่อยู่ในท้อง เราก็สังเกตการดิ้นของลูกไป แล้วก็ไปฝากครรภ์ตามนัดค่ะ ทีนี้ มีโอกาสผ่าไหม ก็ถ้าไม่มีทรายอะไรเลยนะคะ ทรายที่อยากจะให้ดูก็คือ ลองดูว่าน้องเคลื่อนต่ำลงสู่อุ้งเชิงกรานหรือยัง แม่รู้สึกว่าท้องข้างบนมันโล่ง มันมาเจ็บถ่วงข้างล่าง อย่างเงี้ยแสดงว่าลูกเริ่มมีการเคลื่อนต่ำ ก็แสดงว่าใกล้ๆคลอด มีมูกหลุดออกจากช่องคลอดหรือเปล่า แสดงว่ามีการเปิดขยายของปากมดลูก คุณแม่ ลองดูสังเกตตัวเองดูนะคะ มีอะไรอีก พี่กัลลืมอะไรไหม ที่บ่งบอกว่าใกล้คลอด มีมดลูกบีบรัดตัวไหม อันนี้ค่ะ ก็คือท้องแข็งเป็นระยะระยะเนาะ แนะนำอาหารลูก6เดือนเพิ่มน้ำหนักหน่อย แน่นอนเราต้องใส่น้ำมันในอาหารให้กับลูกนะคะ ครึ่งช้อนชาวันละครั้งนะคะ วันละมื้อนะคะ 6เดือนเนาะ ก็6เดือนกินมื้อเดียวก็ต้องใส่น้ำมัน ลงไปในอาหารให้ลูกด้วยนะคะ แล้วก็ นมด้วยนะคะ 6เดือนยังเน้นที่นมนะคะ ถ้าน้ำหนักน้อยยังเน้นที่นมด้วยนะคะ เพราะว่านมยังเป็นหลักอยู่เนาะ นมดูซิว่าถ้ากินนมแม่ได้ถึงนมส่วนท้ายหรือเปล่า นะคะ กินนมผง ลูกมีปัญหาถ่ายบ่อย ถ่ายกระปิดกระปอย อะไรอย่างงี้หรือเปล่า ทำให้น้ำหนักไม่ขึ้นนะคะ ลองดูนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกกินนมน้อยแล้วน้ำหนักขึ้นน้อย มันก็จะสัมพันธ์กันนะ มันก็จะตรงไปตรงมา แต่ถามว่าขึ้นน้อยของคุณแม่เนี่ย ขึ้นเท่าไหร่ ขึ้นเท่าไหร่ น้ำหนักขึ้นน้อยนะ พูดถึงเรื่องนี้ขอพูดเรื่องน้ำหนัก เพราะหลายท่านจะกังวลนะคะว่า ลูกหนูน้ำหนักขึ้นน้อย แต่คุณแม่รู้ไหมคะว่าช่วงหลังจาก3เดือนไปเนี่ย น้ำหนักลูกจะไม่ได้ขึ้นแบบเหมือนตอนที่แรกเกิดถึง3เดือนแล้วนะ หลายท่านก็จะกังวลคิดว่า น้ำหนักลูกขึ้นไม่ถึงโลเลยค่ะพี่กัล 1เดือนผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วมีขนาดมีน้ำหนักน้องนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงเรื่องน้ำหนักน้องหน่อยนะคะ จะได้รู้ว่าลูกเราน้ำหนักน้อยไปไหม น้ำหนักน้องที่จะต้องขึ้นโดยเฉลี่ยเด็กตั้งแต่ แรกเกิดถึง1ขวบนะคะ 3เดือนแรกน้ำหนักน้องจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ600นะคะ ถึง900กรัมต่อเดือนค่ะ 4-6 เดือนน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละประมาณ 500-600 กรัม เริ่มน้อยลงแล้วใช่ปะ 500-600 กรัมนะคะ 7-9 เดือนน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ในแต่ละเดือนอยู่ที่ประมาณ 400 กรัมเองนะ อย่างลูกของคุณแม่ 6 เดือนเนี่ยก็ขึ้นอยู่ประมาณ 500-600 นะ พอ 7 เดือนถึง 9 เดือนขึ้นที่ประมาณ 400 นะคะ 9-12 เดือน วัยนี้ยิ่งขึ้นน้อยไปอีก น้ำหนักจะขึ้นเพียงเดือนละประมาณ 300 กรัมต่อเดือนนะคะ พอ เข้าวัย1ขวบ คุณแม่หลายท่านจะกังวลมาก ลูกน้ำหนักไม่ขึ้นนะคะ ช่วงวัย1ขวบเนี่ยน้ำหนักน้องขึ้น 200 กรัมต่อเดือนค่ะ นะ จะได้ไม่ต้องไปกังวลว่าลูกทำไมน้ำหนักขึ้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรารู้เกณฑ์แล้วเนาะ ดังนั้นถ้าน้ำหนักขึ้นตามนี้พัฒนาการดี แล้วก็น้ำหนักเนี่ย คือมันไม่นิ่งนะ เวลาขึ้นน้อยก็จริง แต่มันจะเป็นตามกราฟ เส้นทะแยงขึ้นนึกออกไหม ถ้ามันเป็นตาม curve กราฟ เส้นทะแยงขึ้นไม่มีปัญหา แล้วขึ้นตามที่พี่กัลบอกเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้พี่กัลนิดนึงนะคะ น้อง6เดือนกินนมน้อยลงค่ะ ติดเล่นตอนนี้น้ำหนัก 6.6 นะคะ 6.6 นะคะ เดี๋ยวสมุดพี่กัลอยู่ไหน น้ำหนัก 6 เดือน ผู้หญิงผู้ชายไม่รู้เนาะ น้ำหนัก 6 เดือนนะคะ 6 โล น้ำหนัก ลูกเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายค่ะ อยู่น้ำหนักยังอยู่กราฟเขียวแต่ค่อนน้อยนะคะ ค่อนน้อย ค่อนน้อยคือยังไม่ตกเกณฑ์ ค่อนน้อยคือเขียวเขียวอ่อนๆเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คืออยู่ในเกณฑ์นะคะ แกนต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะคะ ติดตามหน้าเพจพี่กันไว้เนาะ